Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ และทีเนี้ยเขาก็คงจะคุยกันแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้แนะนำให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็ทำหมดเลยเนี่ย มี และทีเนี้ยเหมือนคนเนี้ยแนะนำ แม่ของผู้หญิงคนนี้ว่าให้อีกสัก ไม่นานน่ะคุณจะเดินไม่ได้คุณจะเป็นอัมอัมพาตอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยคุณจะต้องไปบูชาหยกนะอะไรอย่างเงี้ยบูชากับเขาแหละค่ะบูชาหยกนะ แกก็เลย จะมาบูชาแล้วนี่แกก็เลยมาเล่าให้ลูกสาวฟังลูกสาวก็เลยแบบไปแอบถามนะว่าราคาหยกเนี่ยมันกี่ร้อยกี่พันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยเหมือนแม่นะรู้ว่าลูกสาวมาแอบถามแบบเนี้ยถามนะแบบเนี้ยก็เลยมาทะเลาะกับลูกสาวว่าเรื่องของกูกูจะทำอะไรก็ได้เรื่องของกูเงินของกูอะไรเงี้ย นี่แหละ แกก็เลยแบบ ทะเลาะกันทะเลาะกันใหญ่โตเนี่ยแม่ก็เลยไล่ออกจากบ้านแล้วเนี่ยแกก็บอกว่าโกรธกันมากเลยนะในภาวะนั้นนะถ้าแม่เดินเข้ามาเนี่ยคงได้แบบลงไม้ลงมือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแล้วทีเนี้ยน้องสาวบอกว่าดีนะไม่ทำอะไรใช่ไหมเขาก็บอกว่าเออไม่ได้ทำอะไรแค่มีปากมีเสียงกันจน เขาก็เลยจะย้ายออกจากบ้านแม่จากอพาร์ตเมนต์ที่แม่อยู่จากคอนโดที่แม่อยู่ก็จะไปอยู่บ้านของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าพี่คนนี้เขามีลูกอยู่สามคนลูกผู้ชายยังเป็นวัยรุ่นอยู่ อะไรเงี้ยค่ะและทีเนี้ยแกเลยบอกว่าเฮ้ยแม่ฉันน่ะนะทำไมรู้สึกแบบแปลกมากเลยเหมือนไม่ใช่ตัวเขาเลยพูดอะไรนิดอะไรหน่อยนี่แบบวีดเลยคือแบบ คือบึ้มเลยค่ะแบบระเบิดลงเลยแบบถ้าพูดเรื่องเกี่ยวกับ อ่าตำหนักนะ ว่าเออแม่เชื่อมากเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะบึ้มเลยแล้วทีเนี้ย แกก็เลยบอกว่า วันอ่าน้องน้องสาวเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาฝันเห็นผู้หญิงคนนี้แล้วล่ะ ว่าผู้หญิงคนนี้ในในฝันน่ะ อันเนี้ยย้อนไปถึงเรื่องความฝันนะ ในในฝันเขาถามเขาเห็นผู้หญิงคนนี้น่ะไปครอบครูเขาก็เลยถามว่าวันถัดมาที่เจอกันเขาถามว่าถามจริงเหอะไปครอบครูที่ไหนมาหรือเปล่า เขาบอกอุ้ยไม่ได้ครอบไม่ได้ครอบเลยทีเนี้ยน้องบอกว่าบอกมาตามตรงอยากรู้เฉยๆอะไรเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าแม่เขาเนี่ยเอาเสื้อผ้าเขาเนี่ยไป ให้อาจารย์นั่นแหละ ไม่รู้ส่งไปยังไงนะคะเขาอยู่กันคนละที่เขาคงส่งไปนะไปให้อาจารย์นั้นคือทำอะไรให้แล้วทีเนี้ยน้องสาวบอกว่าหลังจากนั้นมามันมันเป็นเหตุการณ์ไม่นานนะคะมันเป็นเหตุการณ์แบบเดือนสองเดือนอะไรประมาณเนี้ย เห็นหน้าผู้หญิงคนนี้คล้ำลงคล้ำลงแต่ว่าเขาก็มาพูดแบบมาพูด อ่าในชั้นน้องนี่บ่อยมาเสวนาเฮฮาพลาเพลินของพนักงานนะคะ และน้องคนนี้น้องเราบอกว่าบุ๋มถ้าถ้าเขาโดนเนี่ย เขาต้องมีสีหน้าคล้ำนะ น้องบอกว่าเออมันก็คล้ำนะยายแต่ว่าเราอ่ะก็อยู่กึ่งวิทยาศาสตร์กึ่งกึ่งเรื่องเหนืออะไรเหนือโลกอ่ะเหนือธรรมชาติอะนะคะ แล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำไมแกไม่ลองไปจับแขนเขาเวลาเขามาคุยทำท่าแบบเออทำทีเป็นจับแขนเขาคุยนู่นนี่นั่นแบบยิ้มยิ้มอะไรเงี้ยนางบอกว่ายายหนูลองไปจับดูแลแต่เขาละสะบัดหนูสะบัดว่าแกอย่ามาจับฉันนะนางผีร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกอย่างนี้นะคะว่าแกอย่ามาจับฉันนะนางผีร้ายฉันเออ จะบอกว่าน้องสาวดิฉันเนี่ยเป็นนางผีร้ายอย่ามาจับอย่ามาแตะต้องตัวเขาและทีเนี้ยก็เหมือนพูดตลกตลกกันแล้วก็หัวเราะกันน่ะแต่ว่า น้องบอกว่าลองสองสามครั้งพยายามจะไปแตะตัวเขาว่าไหนแบบคุยกันน่ะนะคนผู้หญิงคุยกันนะคะก็พยายามจะแบบไหนดูซิเป็นยังไงอะไรยังไงก็เหมือนอยากจับแขนจับมือกันก็เป็นเรื่องปกติเนาะของผู้หญิงเวลาเมาส์กันอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าเขาลองสองสามครั้งผู้หญิงคนนี้จะสะบัดออกตลอดเวลาแล้วก็เรียกว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาต้องบอกว่าแกเป็นนางผีร้ายด้วยในเมื่อผู้หญิงคนนี้รู้อยู่แล้วว่าน้องเป็นสายภาวนาปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่งภาวนาแผ่เมตตาอะไรเงี้ยสวดมนต์อะไรเงี้ยเขารู้อยู่แล้วน้องว่านั่นน่ะสิยายหนูก็ยังงงอยู่หรือว่ามันอ่าหรือว่าไอ้ตัวที่อยู่ในเขาน่ะเป็นนางผีร้ายเองแต่มองคนอื่นแบบเป็นนางผีร้ายอะไรเงี้ยคือเขาจะไม่ให้แตะตัวเขาเลยมันเป็นอะไรที่แปลกนะคะดิฉันบอกว่าเอ้ยแปลกนะเว้ยถ้าแบบเราคุยกันสนิทกันเฮฮากันแต่ว่าเราอยากไปจับตัวเขาเนี่ยเขาไม่ให้เราจับ น้องสาวบอกว่าดิฉันเนี่ยกำลังเขียนเรื่องนี้ลงแหละเมื่อเช้าเนี่ยจะเอามาเล่าให้ท่านฟังว่าเออมันแปลกดีแล้วทีเนี้ยเมื่อเช้าน้องบอกว่า <laughs> น้องมาเขียนเล่าให้ให้ฟังต่อเมื่อเช้าบอกว่ายายหนูจะเล่าอะไรให้ฟังบอกว่าเป็นอะไรเหรอ ผู้หญิงคนนั้นน่ะที่หนูที่เราเล่าเมื่อคืนเนี่ยเหมือนเหมือน เหมือนมันมีเซนส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคุยเรื่องเขาเมื่อคืนเนาะ ตอนเมื่อเช้าเนี่ยน้องบอกว่าไปทำงานเขามาเขาแบบเข้ามาหาน้องนะเขาบอกเดินมาที่โต๊ะแล้วบอกว่าเฮ้ยแกแกว่าฉันโดนของไหมวะ เออแล้วทีเนี้ย น้องสาวบอกว่า ไม่รู้สิ แล้วทีนี้น้องสาวเลยว่าเอ้าเนี่ยน้ำมนต์เนี่ยเอาไปกิน <laughs> น้องสาวว่าน้องน้องสาวเขาเคยไปวัดที่ไหนมาไม่รู้อะค่ะแล้วทีเนี้ยจะเป็นขวดน้ำมนต์เล็กๆจากวัดนะคะ ดิฉันไม่ได้ถามว่าเขาไปเอามาจากวัดไหนน่าจะเป็นแถวอยุธยาอะไรเงี้ยค่ะเขาเคยไปวัดหลายที่แล้วแถวนั้นนะแล้วทีนี้เขาบอกว่ายายมันเป็นเรื่องบังเอิญมากเลยที่หนูมีน้ำมนต์ขวดเล็กๆน่ะอยู่ในลิ้นชักโต๊ะหนูโดยที่มีมีแค่ขวดเดียวด้วยนะคะโดยที่เราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงกลับเก็บไว้ที่นี่ด้วยซ้ำไปจริงๆน่าจะเอากลับอพาร์ตเมนต์ของห้องตัวเองนะเอาไปแบบเอาไว้ห้องตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อผู้หญิงเมื่อเช้าเนี่ยเขามาถามแกว่าฉันโดนของไหมวะ ทำไมฉันรู้สึกเขาคงจะรู้สึกในตัวเองนะเวลาคนมาถามอะไรแบบเนี้ยเขาจะรู้สึก มันเป็นมันเป็นภาวะที่เป็นตัวเองบ้างแล้วก็ไม่เป็นตัวเองบ้างนะคะมันจะมันจะรู้สึกแบบเนี้ยถ้าคนเราไม่รู้สึกเขาจะไม่สามารถมาถามได้เลยว่าฉันรู้สึกว่าฉันแบบ มีอามีภาวะไม่ดีกับร่างกายฉันมีภาวะไม่ดีกับอารมณ์หรือว่าเขารู้ตัวนะคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้วะอะไรเงี้ยเขาก็เลย พูดคำนี้ออกมา และทีนี้น้องสาวก็เลยบอกว่าเนี่ยเอาไปซะน้ำมนต์เนี่ยเอาไปกินเอาไปดื่มนะเขาก็จับขวดนะน้องสาวบอกเขาก็จับขวดเขาก็บอกเออแต่เราถามว่าเออแล้วเขาจะเชื่อไหมวะไม่รู้สิยายถ้าไม่เชื่อคงไม่ถามมั้งว่าฉันเป็นอะไรหรือเปล่าฉันโดนหรือเปล่าวะทำไมฉันรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ย เราก็เลยบอกว่าเออสงสัย ปู่คงจะสงสารเขาหรือเปล่าเนาะให้แบบโดนบันดาลจิตเขามาต้องมาถามเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเมื่อวานยังแบบวันก่อนยังแบบคุยแบบ ไม่ให้เราจับตัวไม่ให้เราอะไรเลยยังคุยกับเราไม่ดีเลยน้องสาวว่ามันแปลกอยู่อย่างหนึ่งยายยายรู้ไหมปกติตอนที่แกมาทำงานนะนะ ก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะมีอาการแบบเนี้ยแกจะไม่แบบ หลับหูหลับตาคือคือแกจะไม่ทำท่าทางแบบ เบะปากแสยะให้เรานะคือเหมือนทำเล่นแต่ว่ามันมันเหมือนไม่ใช่ตัวเขาอะค่ะเหมือนเหมือนถ้าเราจะมองว่าเอ๊ะทำเล่นหรือเปล่าแต่ว่าทุกครั้งที่เดินผ่านกันแล้วมันจะมีอาการแบบเนี้ย เหมือนเหมือนเขาทำประชดเราอะ แต่ว่าทำประชดแบบแนวออกแนวเล่นๆแต่ว่าจริงๆแล้วก่อนนั้นหน้านั้นน่ะน้องบอกว่าพี่คนนี้จะไม่มีอาการแบบนี้นะยายก็คือจะคุยกันปกติเฮฮายิ้มปกติแต่ว่าช่วงที่แปลกๆมานี่แหละ แกจะทำเบะปากแกจะทำตาแบบ ตาแบบ ทำตาไม่ดีใส่เราทำสายตาไม่ดีใส่เราแล้วก็ทำเหมือนเล่นๆแล้วก็เดินผ่านไปแล้วทุกครั้งที่แบบ เจอหน้ากันมีปฏิสัมพันธ์กันนี้เขาก็จะบอกว่าแกนางผีร้ายแกนางผีร้ายแกอย่ามาใกล้ฉันอะไรเงี้ยมันเป็นคำที่มันไม่ใช่คำเล่นนะคะแบบเราคิดอย่างนั้นนะเราคิดว่ามันมันไม่ใช่คำเล่นเราก็เลยบอกว่าเออสงสัยนะ สงสัยเขาคง มีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็เลยบอกว่าเออบุ๋มก็บอกให้เขาสวดมนต์ภาวนาสิน้องก็บอกว่าคงจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะยายเพราะว่า อย่างว่าแหละการสวดมนต์มันเป็นเรื่องที่ยากในการที่จะมาบอกกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านั่นแหละค่ะก็ ยังดีที่เขามาถามนะว่าเขาเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็คงแบบ กระวนกระวายในตัวเนาะอยากรู้ว่าเอ้ยฉันเป็นอะไรวะทำไมฉันไม่ค่อยปกติวะอะไรเงี้ย มันจะรู้ตัวเองนะคะเหมือนที่ตอนที่ดิฉันแบบร้อนในตัวนั่นแหละที่ฉันแบบ เฮ้ยนั่งอยู่บนกองไฟเลยแบบมันมันร้อนอยู่ตลอดเวลาฟึบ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 แบบเนี้ยค่ะมันมันอยู่ไม่ได้มันร้อนรนมากเลยมันร้อนไปทั่วตัวมันกระวนกระวายมากเลยอะไรเงี้ย เราก็นั่นแหละค่ะดิฉันก็สวดหมดเลยบทพาหุงบทพระยอดพระกันไตรปิฎกยอด ชินบัญชรโอ้โห ทุกบทเลยตอนที่ดิฉันเป็นเรารู้ตัวนะคะแต่เราไม่รู้ว่าเราจะออกทางไหนนอกจากการ พึ่งพึ่ง พึ่งพระธรรมอะเนาะพึ่งพระธรรมพึ่ง บทสวดพึ่งอะไรอย่างเงี้ยพึ่งพระพุทธศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น ถ้าเป็นแบบนั้นดิฉันว่าถ้าเป็นในอาการแบบเนี้ยถ้าเรารู้ตัวก็ยังดีเนาะแต่บางคนเนี่ยก็คือแบบไม่รู้ตัวแล้วหลุดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละเนาะก็เลยมาเล่าให้ฟัง เนี่ยแหละ หลายๆคนอาจจะอยู่ในภาวะอึมครึม <laughs> เออแบบนี้นะคะเพราะแบบเห็นป้าเมื่อเช้ามาเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยคุณนาฏป้าไปเล่น Facebook นะเห็นมีคนมีปัญหาแบบป้าหลายคนเลยคือที่เล่าให้ฟังนะคะว่าป้าเขาเคยแบบ สามีเขาเคย เหมือนโดนอะไรประมาณเนี้ยแกก็เลยไปบอกเขาว่าให้ทำแบบนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยก็คือป้าเขาก็จะสวดมนต์ตลอดนะทุกครั้งที่จิตระลึกได้เมื่อเขาเห็นผลในสิ่งที่ปฏิบัติแล้ว ป้าเขาก็จะมีความเพียรมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในการปฏิบัติมีความตั้งมั่นในการปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาเห็นกับตาเห็นกับหูเห็นกับตาได้ยินกับหูได้เห็นกับตาอะไรเงี้ยค่ะ ความเพียรมันจะเยอะมากถ้าเรามีศรัทธานะคะศรัทธามัน เมื่อศรัทธามันเยอะเยอะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นความเพียรมันจะลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นในการปฏิบัตินะคะจะไม่รู้สึกเหนื่อยจะไม่รู้สึกหน่ายเลยอะไรเงี้ยจะเป็นแบบนี้แล้วค่ะ ศรัทธาเป็นตัวตั้งก่อนอันดับแรกเนาะ นี่แหละ วันนี้จะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังดีเนาะหรือว่าหยุด <laughs> เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะคะ ที่มองเนี่ยคือดูเวลาด้วยโอเคเดี๋ยวจะเล่าเรื่องอันนึงให้ฟัง อันเนี้ย อันนี้เป็นเรื่องที่แบบยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ ดิฉัน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะและดิฉันก็ไม่ ไม่เข้าใจว่าต้อง ความหมายที่เขาสื่อคืออะไร เอ่อดิฉันทำงานคลินิกเนาะอยู่พัทยานะคะอยู่พัทยาและทีเนี้ยคลินิกเราเนี่ยจะเปิดตอนเก้าโมงที่รับลูกค้านะคะรับคนไข้อะไรเงี้ยมาทำหน้าทำตัวทำอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะเปลี่ยนเวรกันในการที่เราจะมาเปิดคลินิกคนที่มาเปิดคลินิกก็จะมาชัก เช้า ไปแล้วดิฉันเริ่มไปแล้วมาชักเช้าหน่อยสักเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ย มีอยู่วันหนึ่ง ดิฉันเป็นคนรับหน้าที่เปิดคลินิกและ ดิฉันก็ไปน่าจะประมาณสักแปดโมงนิดๆนะคะตอนตอนนั้นมันก็ยังเงียบอยู่เนาะมันก็ยังเงียบอยู่เพราะว่าคนที่ออกมาเริ่มทำงานก็น้อยเพราะว่าคลินิกเรามันจะอยู่หลังห้างนะคะมันก็เลยไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านห้างก็ยังไม่เปิดอะไรเงี้ย และทีเนี้ยเราก็ดิฉันเป็นคนไปเปิดคลินิกเนี่ยแต่ว่าดิฉันยังไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าให้น้องคนนึงให้น้องสองสามคนที่เปิดคลินิกเนี่ยถ้าวันไหนเป็นเวรเขาเขาจะกลัวมากเลยเขาจะ พากันมานั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์ข้างหน้าเขาจะไม่ค่อยไปอยู่ ห้องทำตัวห้องทำตัวจะอยู่ติดห้องครัวนะคะห้องครัวที่อยู่หลังบ้านสุดเลยเขาจะไม่ค่อยเข้ามาเข้านั่งอยู่ข้างหลังหรือว่าอยู่อะไรเงี้ยจะอยู่หน้าเคาน์เตอร์ตลอดแต่งหน้าก็จะแต่งหน้าเคาน์เตอร์เพราะว่าเราจะแต่งตัวไปแต่ว่าเราจะไม่แต่งหน้าเราจะไปแต่งที่ทำงานนะคะ และทีเนี้ย น้องก็จะพยายามไม่ค่อยอยากมาเปิดคลินิกสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยวันนั้นเป็นวันที่เป็นเวรเราเดี๋ยวอธิบายคลินิกลักษณะคลินิกนะจะได้มองเห็นคือเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเนี่ย ข้างหน้าขวามือเนี่ยค่ะจะเป็นเคาน์เตอร์ให้ลูกค้าอ่าไม่ใช่เคาน์เตอร์เป็นโซฟาให้ลูกค้านั่งเป็นโต๊ะเล็กๆที่เราคอยเสิร์ฟน้ำชาหรือว่าน้ำต่างๆน้ำเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเวลาลูกค้ามานั่งรอเนาะ แล้วทีเนี้ย ตรงเนี้ยมันเป็นเป็นที่เปิดโล่งนะคะอ่าข้างขวาให้ลูกค้านั่งข้างซ้าย เป็นเคาน์เตอร์ยาวเคาน์เตอร์ยาวให้พนักงานนั่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่หน้าก็จะมีคอมพิวเตอร์แล้วก็จะมี shelf ของครีมของยานะคะและทีเนี้ย หลังจากเคาน์เตอร์เราก็จะเป็นห้องหมอตึ๊กห้องเล็กๆขนาดนึงแล้วก็ ตรงห้องหมอกับ ห้องหมอนี่ข้างซ้ายข้างหลังเรา และทีเนี้ยข้างขวามือเนี่ยเป็นห้องทำหน้าทำเป็นห้องทำตัวและเดินไปสักนิดนึงก็จะเป็นห้องทำตัว ห้องทำหน้าอยู่ข้างหน้าห้องทำตัว แล้วทีนี้เดินไปนิดนึงก็จะเป็น ซ้ายมือเนี่ยเป็นห้องน้ำขวามือเป็นห้องครัวของที่พวกแม่บ้านซักผ้าทำกับข้าวแล้วก็ไปกินข้าวตรงนั้นเนาะ แล้วทีนี้ดิฉันไปถึงปุ๊บดิฉันก็ไขประตูเข้าไปเปิดประตูเข้าไปแล้วเนี่ยก็เลยเดินไปที่ห้องทำตัว เหมือนเราเอาเอ่อไปล้างมือหรืออะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วทีเนี้ย ช่วงที่เราเดินออกมานะคะ ตอนที่เราไปมีเราคนเดียวเพราะเราเป็นคนเปิดเนาะเป็นคนเปิดคลินิก เราเดินออกมาเราก็เลย เอากระเป๋าเราเนี่ยค่ะเดินออกมาจากห้องทำตัวแล้วกระเป๋าเราเนี่ย อ่าเซฟเนี่ยค่ะไม่ใช่เซฟสิตรงช่องที่เราเก็บกระเป๋าเนี่ยมันจะเป็นช่องช่องช่องอยู่ทางขวามืออยู่ข้างหน้าห้องอ่าอยู่ติดห้องห้องทำทำหน้านะคะ เราก็เลยเอา กระเป๋าเราใส่ล็อกเกอร์แล้วกำลังจะปิดอยู่และทีเนี้ยเราเห็นเพื่อนเราอะค่ะ เดินออกมาจากห้องทำตัว เดินออกมาจากห้องทำตัวแล้วทีเนี้ยไหล่เขาช่องทางเดินมันน้อย ไหล่เขากับไหล่เราน่ะมันแบบชิวมัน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 เฉียดกันไปเลยทีเนี้ย และทีเนี้ยเราก็บอกว่าเพื่อนมันชื่อเอิญนะคะเราบอกว่าเฮ้ยเอิญแกมาตอนไหนเนี่ยทำไมแกมาเงียบขนาดนี้ ทำไมแกมาเงียบขนาดนี้ฉันไม่เห็นเลยฉันเพิ่งเดินออกมาจากห้องทำตัวเนี่ยแล้วก็มาเอากระเป๋าไว้ล็อกเกอร์เนี่ยเอ้าแกมาตอนไหน เรากับเขาน่ะมองหน้ากันเพราะว่าตอนที่เขาเดินออกมาเนี่ยเราเห็นแล้วออกมาจากห้องทำตัวเราเห็นแล้วเราก็เลยหันหน้าไปหาเขา บ่าแล้วเนี่ยฉิวกันเลยเฉียดกันไปเลยทีเนี้ยมันก็มองเราแบบอมยิ้มอะค่ะอมยิ้มแต่ว่าไม่ยิ้มอะอมแบบนิดๆแล้วทีเนี้ย ไม่ตอบเรานะคะไม่ตอบเราแต่ว่าหุยหน้าเรากับหน้าเขาเนี่ยอยู่ห่างกันแค่เอื้อมแค่เนี้ยค่ะคือบ่ามันคิดดูป่ามันชนกันหน้าเราอย่าง น่าจะประมาณเนี้ยค่ะหน้าเรากับหน้าเขาห่างกันอะประมาณแค่เนี้ย เราเราก็เห็นหน้ามันเราบอกเอ้าทำไมมันไม่ตอบกูวะอะไรเงี้ยก็ไม่สนใจนะก็เลยเอาแบบกระเป๋าใส่แล้วก็แบบปิดล็อกเกอร์อะไรเงี้ย แล้วทีนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเดินไปไหนทั้งที่ห้องมันไม่ใหญ่เลยคลินิกไม่ใหญ่เลยเราก็เลยคิดว่ามัน ในช่วงที่เราเอากระเป๋าใส่ในล็อกเกอร์อะไรเงี้ยคงจะเดินออกไปซื้อกาแฟหน้าละหน้าคลินิกหรือว่าออกไปแฟมิลี่มาร์ทที่ติดข้างๆอะไรเงี้ย สักระยะหนึ่งเห็นน้องเห็นน้องไอ้คนที่กลัวผีเนี่ยมาขับรถตึ๊กตึ๊กตึ๊กมาแล้วก็จอดปุ๊บ บอก ก็เอากระเป๋ามาใส่แล้วบอกว่าเออแล้วก็ถามว่าเออสมมติว่าน้องมันชื่อเอ่อน้องมันชื่อเก๋เนาะเฮ้ยเก๋ ตะกี้เนี่ยฉันเห็นไอ้เอิญไอ้เอิญมันไปไหนละไอ้เก๋บอกว่าไม่มีนะพี่นาฏหนูมาหนูก็เนี่ยเพิ่งจอดรถแล้วก็เข้ามาเนี่ยเข้ามาเลยเงี้ยก็คือคุยกันปกตินะคะ สักเกือบจะเก้าโมง <laughs> ไอ้เอิญเนี่ยไอ้เอิญเนี่ยกับน้องอีกคนหนึ่งน้องอีกคนหนึ่งเนี่ยคือทำงานคลินิกด้วยกันนี่แหละมันอยู่ด้วยกันพักด้วยกันห้องเดียวกันก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาฟืบจอดปึ๊บหน้าคลินิก เราบอกว่าเอ้าเอิญแกออกไปข้างนอกตั้งแต่เมื่อไหร่ แกมาตั้งแต่เช้าแล้วไม่ใช่เหรอแกแกกลับไปรับอ่าน้องคนนึงมันชื่อไอ้เอี่ยวแกกลับไปรับไอ้เอี่ยวเหรอ เอิญบอกว่ามึงอย่าบ้าเลยนะกูเพิ่งมา แล้วบอกมึงจะเพิ่งมาได้ไงกูเพิ่งคุยกับมึงเมื่อเช้าเนี่ยแล้วเรายังหันหน้าคุย เรายังแบบบ่าแทบจะชนกันเลยมันบอกมึงมั่วแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อกี้กูขับรถมาจอดตรงเนี้ยตรงตรงแยกมันเป็นแยกนะคะเกือบชนกับรถทัวร์แล้วรถทัวร์เกือบเหยียบพวกกูแล้วบอกว่า เฮ้ยจริงเหรอ มันบอกว่าเราน่ะไม่เราน่ะยังก้ำกึ่งว่าเขาโกหกเราหรือเปล่านะคะเพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่บ่าจะชนกันแล้วเห็นหน้ากันแบบใกล้แค่เนี้ยมันจะไม่ใช่ตัวเขาเพราะว่ามันเป็นตัวเป็นตนเขาเลย <laughs> มันเป็นตัวเป็นตนเขาเลยเป็นรูปร่างแบบเราเนี่ยเห็นแบบเราเนี่ยแล้วทีเนี้ยมันยังอมยิ้มให้เราอยู่เลยอะแต่ว่าไม่พอไม่พูดกับเราแค่นั้นเอง คือแบบทำหน้าแบบเหมือนเฉยๆน่ะแบบอมยิ้มแล้วเหมือนเฉยๆแล้วก็มองตาตรงอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่คุยกับเราแต่เรามองหน้าเขาเราบอกว่าอะไรวะถามก็ไม่ตอบแต่เรานะรู้นะว่าอะไรของมันว่าถามก็ไม่ตอบคุยด้วยก็ไม่คุยเราก็เลยคิดว่าเพื่อนเราน่ะอารมณ์ไม่ดีเราก็เลยไม่เออไม่เป็นไรตอนเช้าๆคงจะมีไม่มีอารมณ์จะคุยอยู่ มันบอกว่าเนี่ยพวกกูนะจะขับรถฝ่าออกมาแล้วทีเนี้ยรถทัวร์มันออกมาเกือบเหยียบพวกกูตายแล้วเนี่ยโหไม่น่าเชื่อเราบอกว่า เฮ้ยแล้วเมื่อเช้านี่ฉันเห็นอะไรวะก็มาเล่าให้น้องๆฟังทุกคนฟังแต่ไม่รู้ว่าเขาอาจจะเชื่อเราไหมแต่เขาก็กลัวกันนะนะคะว่าเฮ้ยพี่นาฏเห็นจริงๆเหรอบอกว่าเออจริงว่ะทำไมเป็นอย่างนี้วะ เนี่ยเป็นอีกครั้งหนึ่งที่แบบ กายเนื้อเลยเห็นตาเนื้อเนี่ยค่ะมันมันไม่น่าเชื่อว่าเราจะเห็นตาเนื้อได้แล้วทีเนี้ยเห็นใกล้ขนาดเนี้ยเห็นเป็นตัวเพื่อนเราอะค่ะ หลังจากนั้นมาก็ นั่นไม่ค่อยเห็นหรอกถ้าแบบถ้าเขาแบบไม่ได้อยากให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคิดว่าอย่างนั้นนะ เห็นตาเนื้อมากี่ครั้งแล้วเนี่ยหนึ่งตอนที่เห็นครั้งแรกตอนที่แล้วก็ตอนที่เป็นครูสอนภาษาไทยอยู่ที่ อยู่ที่สุขุมวิทแล้วก็มีตอนที่ทำงานคลินิกแล้วก็ตอนมาเมืองนอก สี่ครั้งแล้วค่ะแบบเห็นตาเนื้อแบบใกล้ๆเห็นใกล้ๆแล้วแบบเหมือนเป็นคนธรรมดาเนี่ยแบบ ก็เลยบอกว่าเออก็ยังดีนะให้ไม่หลอกเราให้เราเห็นแบบ น่ากลัวน่ากลัวถ้าหลอกนี่ไม่รู้จะจะยังไงเราคงช็อกไปเลยอะไรเงี้ยกลัวผีเหมือนกันนะคะยิ่งเป็นสมัยก่อนนี่ยิ่งไม่ยิ่งไม่ได้ปฏิบัตินะตอนนั้นก็ไม่ได้ปฏิบัติอะไรอยู่แล้วก็คือกราบพระก่อนนอนบ้างไม่กราบบ้างอะไรเงี้ยทำงานเหนื่อยๆก็หลับไปเลยหรือว่าหลับไปแบบ ไม่มีสติไม่มีสมาธิอะไรเลยก็หลับไปแบบ มั่วเอ่อหลับไปอย่างนั้นแหละ หลังจากนั้นก็เลยแบบ ก็มันมันก็ไม่ได้ยังไม่ได้คิดว่าให้เรามาปฏิบัตินะคะเราเห็นผีหรืออะไรแบบนี้ก็ไม่ได้คิดมีความฉุกใจในการปฏิบัตินะแค่ว่าเออเห็นผีว่า จน มาเริ่มปฏิบัติถึงย้อนคิดกลับไปว่าเออมันคงเป็นช่วงเวลาช่วงจังหวะของมันจริงๆในการที่จะมีใจในความตั้งมั่นในการปฏิบัติมีความภาคเพียรลงไปในการปฏิบัติมันไม่ใช่แบบ ปฏิบัติว่าวันนี้เลยอะไรเงี้ยโดยที่แบบ ใจมันไม่ไปอ่ะมันจะใจมันไม่ไปมันไม่น้อมไปอ่ะมันจะไม่ไม่ไม่มีทางที่จะสามารถทำได้แต่ถ้าใครที่มันถึงช่วงเวลาแล้วหรือว่าปฏิบัติมาแล้ว สักระยะหนึ่งแต่ว่ายัง ยัง มาเห็นเราแล้วก็เลยแบบอืมลองดูซิมาตั้งมั่นลองดูซิก็อาจจะ เร็วเนาะถ้าใครที่ปฏิบัติอยู่แล้วเขาจะเร็วกว่าเราอยู่แล้วแต่เราเนี่ยเบมากเลย <laughs> เบสิก เบสิกมาจากฐานมากเลยแบบก็เลยแบบนั่นแหละค่ะค่อยๆปฏิบัติไปเนาะก็นี่แหละเดี๋ยวมา มาเล่าเรื่องอื่นๆให้ฟังวันหลังๆนะคะก็วันนี้ว่าจะไม่นานนะเนี่ย นานได้ไงเนี่ย โอเคค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดทุกท่านเดี๋ยววันหลังเล่าเรื่องอื่นๆให้ฟังเนาะก็ไม่ได้เก่งนะคะก็มาเล่าสนุกๆฟังเฮฮากันไปเนาะเฮฮาปาจิงโกะกันไปก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะก็ ปฏิบัติไปร่วมกันเนาะสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนานั่งสมาธินะคะปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้อง อะไรมากถ้าอยากให้เห็นผลเร็วก็ภาวนาจนพระคาถาติดอยู่ในจิต ไม่ว่าจะเป็นพุทโธหรือว่านโมพุทธายะนโมพุทธายะหรืออะไรก็ตามคำที่เราใช้บริกรรม ในการภาวนาเออคำที่เราใช้ภาวนาในการนั่งสมาธิหรือว่าเราใช้ในการบริกรรมกินเดินนั่งนอนเนาะเห็นผลเร็วแน่นอน <laughs> อยากให้ทำแบบนั้นจะได้ไม่เบื่อในการปฏิบัติไปในอนาคตเนี่ยแหละค่ะโอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดทุกท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะเป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ